ถามว่า รู้เรื่องไหม ผมว่าต้องรู้เรื่อง แต่อาจจะได้เล็กๆน้อยๆ อาจได้ไม่เยอะ ก็กลัว ผมก็เลยบอกว่า คุณจะเลือกเป็นพยาน หรือคุณจะเลือกเป็นผู้ต้องหา อันนั้นคุณต้องเลือกเอา เพราะมีคนบอกให้เขาเงียบ ไอ้ที่คุณไปแจ้งไว้ว่าคุณไม่เกี่ยวข้อง อันนั้นนะแจ้งความเท็จนะ เดี๋ยวบิ๊กโจ๊กก็ต้องเรียกคุณไปสอบ
ท่านผู้ชม ขณะที่การไปร้อง ฟ้องกลับ คุณเศรษฐากับทนายวิญญัติชาติมนตรีใช่ไหม ทางนั้นเรียกค่าเสียหายคุณชูวิทย์หมิ่นประมาท500 ล้านคุณชูวิทย์บอกผมเรียก 90,000 พอ นับวันละหมื่นตั้งแต่ที่มาฟ้อง ระบุ มีการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลคุณชูวิทย์ด้วยทนายวิญญัติก็จะไปร้องสภาทนายความ ให้เพิกถอนใบอนุญาตทนายความ นอกเหนือจากนั้น ก็จะไปยื่นกับกลต.แล้ววันนี้จะไปยื่นกับรองโจ๊กไปฟังเสียงตรงนี้ปิดท้ายฮะ
นายเศรษฐาเนี่ยจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีการกระทำพฤติการซ่อนเร้นอำพรางแบบนี้ พ่อค้าอย่างผมเนี่ย รู้เช่นเห็นชาติดีนี่กล้ามาฟ้องผมนะ ผมก็ฟ้องกลับ แล้วยังไง ก็แลกกันหมัดต่อหมัดที่ศาล ผมก็จะลากคุณ หลักฐานคุณ หนังสือสัญญาหนังสือสำนอง นางพินิจ นายสมศักดิ์พนักงานที่ดิน กรมสรรพากร ล้วนเป็นพยานหลักฐานหมด บริษัทตลาดหลักทรัพย์ต้องเป็นบริษัทมหาชนบริษัทที่เปิดเผยมีธรรมาภิบาล คุณให้แม่บ้านกับรปภ.กู้ 1,000 ทำไมเมื่อวานคุณไม่ตอบอ่ะ ว่าทำไมคุณให้แม่บ้านกับรปภ.กู้ไป 1,000 ล้าน คุณบอกแต่ว่าคุณซื้อจาก N&N อ้าวถ้าอย่างนั้นคุณลองไปถามเจ้าของเดิมเขาสิเจ้าของดั้งเดิมเนี่ย คุยกับใครในการขายคุยกับแม่บ้านคุยกับรปภ.เหรอ ผมถามอะไรครับ เวลาที่ผมแถลงข่าวเมื่อวานนี้ ผมขุดหลุมพรางไว้ บริษัทแสนสิริ ก็ตกหลุมพรางผม ผมตั้งคำถามง่ายๆว่า เมื่อคุณจะซื้อขาย ก็ทำไมคุณไม่ซื้อเลยทำไมคุณต้องทำสัญญาจำนองก่อนครับ เสร็จแล้วคุณถึงมาทำสัญญาซื้อขายในเวลาต่อมานั่นก็เพราะว่าคุณจ่ายเงิน 1,000 ล้านไปให้กับนอมินีและเอา 1,000 ล้าน ที่คุณบวมค่าที่ หายไป ต่อมาคุณก็ไปซื้อ มันแปลกเลยเมื่อวานเขาไม่พูดว่าเขามีสัญญาจำนองเขาบอกว่ามีการซื้อขาย 1,100,000 ต่อตารางวา เป็นราคาเหมาะสมเนี่ยสัญญาจำนอง
ท่านผู้ชมฮะ คุณชูวิทย์บอกเตรียมจะแถลง EP 3 ต่อไป ไล่เรียง มีประเด็นเพิ่มเติมอีกเกี่ยวกับพี่สาวใครบางคนเนี่ย แต่นี้ยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นตอนนี้นักขณะนี้ แสนสิริแถลงยืนยันว่าชื่อบุคคลต่างๆที่เป็นแม่บ้านสารคามรปภ.101รปภ.บุรีรัมย์ เป็นคนของ SNN NNN
NNN
แสนสิริไม่เกี่ยวเพราะไปซื้อมาจาก
ค่ะ
NNN
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่คุณโดยระบุว่าเขาถือมาตั้งแต่ปี 51แต่คุณชูวิทย์ยืนยันว่าการเปลี่ยนโครงสร้างผู้ถือหุ้นเกิดเมื่อปี
ค่ะ
58 แล้วเกิดในวันเดียวกันตั้งแต่เปลี่ยนโครงสร้างผู้ถือหุ้นการจำนองและการคืนหนี้ให้กับธนาคารเอาที่ดินออกมาทำประโยชน์ นี่มันยังไม่ตรงกันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวต้องติดตามดูกันเพราะคุณชูวิทย์ก็ยืนยันแสนสิริก็ยืนยันถูกไหมน้องไว้